คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมร่างกายเราถึงได้เป็นนักสะสมที่ดีเด่นขนาดนี้ มนุษย์เราใช้เวลาหลายล้านปีวิวัฒนาการจากการเดินสี่ขามาเป็นสองขา เพื่อให้เหลือมือว่างไว้ถือ ชานมไข่มุกครับ และธรรมชาติก็ได้ประทานพุงมาให้เราในฐานะฮาร์ดดิสก์สำรองพลังงาน แต่น่าเสียดายที่มันเป็นฮาร์ดดิสก์แบบเชื่อมต่อถาวรที่ไม่มีปุ่ม delete ในสมัยก่อน พุงคือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งครับ ใครมีพุงคือคนที่มีกินมีใช้ แต่ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน พุงคืออนุสาวรีย์แห่งการตามใจปาก มันคือผลผลิตจากการรวมตัวกันของหมูกระทะ ชาบู และเบียร์เย็นๆที่เราบอกตัวเองว่าแก้วสุดท้ายมาแล้วนับร้อยครั้ง พุงไม่ใช่แค่ก้อนไขมันนะครับ แต่มันคือคลังเก็บความทรงจำ เส้นนี้คือบุฟเฟ่ต์ฉลองโบนัส ส่วนชั้นล่างสุดนั่นคือพิซซ่าถาดใหญ่ตอนอกหักเมื่อ 3 ปีที่แล้ว มันยังอยู่กับเราเสมอครับ ไม่เคยทิ้งเราไปไหนเลยจริง ๆ วิทยาศาสตร์เรียกมันว่า visceral fat หรือไขมันในช่องท้อง แต่นิยามของผมคือ airbag แบบธรรมชาติที่ทำงานตลอดเวลา คุณจะรู้ซึ้งถึงอานุภาพของมัน ก็ตอนที่พยายามจะก้มลงผูกเชือกรองเท้า แล้วพบว่าพุงมันดันปอดจนคุณแทบจะสิ้นลมหายใจ หรือตอนที่กระดุมกางเกงส่งเสียงร้องขอชีวิต เปรี้ย เหมือนจะบอกว่าไม่ไหวแล้ว นั่นแหละครับ คือนาทีที่พุงกำลังแสดงแสนยานุภาพ เราพยายามขับไสไล่ส่งมันด้วยสารพัดวิธี ทั้งเข้าฟิตเนส จ้างเทรนเนอร์ หรือซื้อเครื่องสั่นพุงมาคาดไว้ตอนดูซีรีส์ ซึ่งจริง ๆ มันแค่ช่วยให้พุงเราสั่นพลิ้วอย่างมีความสุขเท่านั้นแหละ พุงมันมีความอดทนสูงมากครับ คุณซิทอัพจนซิกแพคเกือบจะขึ้น แต่มันก็ยังเลือกที่จะซ่อนตัวอยู่ข้างหลังชั้นไขมันอย่างแนบเนียน เหมือนนินจาที่อ้วนๆหน่อยๆ ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพุงเนี่ย มันคือ toxic relationship ที่แท้จริงครับ เราเกลียดมัน แต่เราก็เลี้ยงมันด้วยของอร่อยทุกวัน เราบ่นว่าอยากเลิกกับมัน แต่พอเจอของทอดร้อนๆ เราก็กลับไปง้อพุงด้วยความรักเหมือนเดิม สุดท้ายนี้พุงอาจจะเป็นสิ่งเดียวในโลกที่รักเราจริง เพราะไม่ว่าเราจะยากดีมีจน หรือจะไปที่ไหน พุงก็จะล่วงหน้าไปถึงก่อนเราเสมอ เสมอจริง ๆ ครับ คุณล่ะครับ พุงของคุณตอนนี้อยู่ในระยะไหน แค่หน้าท้องตึง หรือเป็นที่วางถ้วยมาม่าได้แล้ว คอมเมนต์แชร์ระดับพุงของคุณกันหน่อยครับ